สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมวิธีการ เปลี่ยนกรองน้ำมันดีเซลนะครับ เป็นของรถยนต์ Toyota Hilux Vigo นะครับตัวเครื่อง 2005 ไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ก็ การเปลี่ยนถ่ายนะครับเราสำหรับผมนะครับจะดูตามอาการของรถ ที่ อาจจะมีอาการอืดนะครับ ควันดำ ครับเราก็ทำการเปลี่ยนนะครับเปิดกรองมาดูถ้ามีสีดำเราก็ทำการเปลี่ยนนะครับสำหรับกรองนะครับเราใช้เป็นตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นงานเทียบนะครับของ Toyota นะครับเราไปชมวิธีการเลยครับ อันดับแรกครับให้เราถอด สายน้ำมันนะครับถอดกีบล็อกสายน้ำมัน ออก จากนั้นนะครับก็มาถอด ตัวนี้นะครับ ดึงออก ถอด สายไฟนะครับ นะครับเราดึงออกมาเลย นะครับ กรณีเราจะถอด ออกมาล้างนะครับเราก็ถอดออกมาหมดเลยนะครับ นี่เป็นล็อกอยู่นะครับแล้วก็ใช้ครีม ออกแล้วนะครับ ครับหลังจากที่เราถอดออกมาแล้วนะครับเราก็หมุน อันนี้นะครับ เปิดออกมา นี่นะครับเป็นกรอง ที่เราจะเปลี่ยนนะครับก็เห็นว่า มีสีค่อนข้างดำนะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับยังใช้ได้อยู่ ครับแต่เราก็เปลี่ยนนะครับเพื่อความ สบายใจ แล้วก็รถของเราก็จะได้วิ่งดีขึ้นนะครับ ทำการล้างนะครับล้างภายใน น้ำมัน ใช้น้ำมันล้างให้สะอาดนะครับ เราล้างทำความสะอาด ตรงนี้นะครับจะเป็นตัว บริเวณที่ ใช้ไล่ลมนะครับไล่ลมน้ำมัน ดีเซลนะครับ เวลาที่เรา ใส่กรอง เข้าไปใหม่ ครับ ถ้าเราไม่ต้องการล้างนะครับเราก็แกะออกมาเปลี่ยนธรรมดาก็ได้นะครับไม่ต้องถอดออกมาแต่กรณีนี้คือเรา อาจจะล้างนะครับ ทำความสะอาดไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นยางโอลิงเก่านะครับ แกะออกมาเลยนะครับเพราะว่าของใหม่ มีแถมอยู่แล้วนะครับ ใช้ผ้า แห้งนะครับใช้ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาด เราเช็ดคราบดินคราบ สิ่งสกปรกนะครับออก เพื่อ ไม่ให้เกิดการอุดตัน ในระบบน้ำมัน เชื้อเพลิงของเรานะครับ ครับหลังจากที่เรา ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่ กรองนะครับ กลับเข้าไปที่เดิมครับจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ สายไฟนะครับ ใส่น้ำมันนะครับ เข็มขัดล็อกเราก็ล็อกให้แน่นนะครับ แค่นี้ครับก็เป็นอันเสร็จ นะครับเป็นอันเสร็จ ขั้นตอนของการ เปลี่ยนถ่ายกรอง น้ำมันดีเซลนะครับจากนั้นเราก็ทำการปั๊มหรือแยก ครับแยกให้น้ำมันขึ้นมานะครับ ก็แยกไปเรื่อยๆนะครับจน ไม่สามารถกดลงได้นะครับ จนหัวแยกมันแข็งนะครับไม่สามารถกดลงได้ก็คือน้ำมันเต็มปั๊ม เราก็ มาเปิดลมนะครับเปิดดูลม ตรง ใต้นะครับด้านใต้ที่เป็นหางปลาอยู่นะครับ น้ำมันออกมา โดยที่ ไม่มีลมไม่มีฟองอากาศนะครับก็ถือว่า ใช้ได้นะครับอันนี้ก็ได้แล้วนะครับ ขันให้แน่นเดี๋ยวเรา แยกใหม่ ก็เป็นอันเสร็จนะครับเดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทดูนะครับ ครับในการสตาร์ทเครื่องครั้งแรกนะครับหลังจากเปลี่ยนกรองน้ำมันดีเซลนะครับ อาจมีการสตาร์ทนะครับที่ค่อนข้างที่จะติด ยากนิดนึงนะครับก็ เป็นอาการปกตินะครับหลังจากที่น้ำมันเดินปกติแล้ว รถก็จะสตาร์ทง่ายเป็นปกติเหมือนเดิมครับ สำหรับวิธีการเปลี่ยนถ่ายกรองน้ำมันดีเซล รถยนต์ Toyota Hilux Vigo นะครับก็ มีขั้นตอนง่ายๆนะครับ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนำไปลองทำเองที่บ้านนะครับ ก็ ลองศึกษาจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ